สวัสดีครับนะครับ กลับมาพบกับช่องนิวลาดกระบังนะครับ วันนี้ผมก็จะนำนะครับเหรียญที่ถือว่ากำลังมาแรงนะครับ เพราะว่ามีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ในในเดือนนี้นะครับ เมื่อประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ สัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมานะชื่อรุ่นก็จะเป็นรุ่นเศรษฐีปากน้ำโพนะครับ ของผู้จัดสร้างนะครับ ก็คือแอ๊ดคาราบาวนั่นเองนะครับ นี่ให้ชม วันนี้ผมก็จะเอามาแกะลุ้นนะครับ ให้รับชมนะครับ พร้อมกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นกล่องเดิมๆนะครับ ซีลเดิม โดยในรายการลุ้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะรวมทุกรายการเนี่ยนะครับ ก็เห็นในใบรายการเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่น เหรียญนะครับ ที่สร้างออกมาในรุ่นเศรษฐีปากน้ำโพนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆกล่องนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นกล่องที่มีการซีลมานะครับ อย่างดีเลยนี่นะ ป้องกันการแกะอย่างดีนะครับ นี่ซีลปิดมิดชิดนะครับ นี่ครับ ให้ดูรอบๆนะครับ นี่แล้วด้านหน้าก็จะเป็นเศรษฐีปากน้ำโพ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับของวงคาราบาว นี่ก็จะเป็นรูปหัวควายนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะชมนะครับว่าเหรียญนี้จะเป็นเนื้ออะไรนะ ถือว่ามันลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวลุ้นลุ้นเนื้อไปพร้อมกันเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต โอ้แต่ซีลเขาซีลมาแบบดีมากเลยนะครับ ทำมาแบบมิดชิดเลยนะครับ นี่จะได้แบบป้องกันนะครับ การแกะแล้วก็ป้องกันข้อคอรหาเนาะ อันนี้ก็น้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ถ้าน้ำหนักเนี่ยนะก็มีโอกาสเป็นเนื้อเงินนะครับ <laughs> เพราะว่าพวกรายการเนื้อเงินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหนักๆหน่อยนะเหรียญมาจะเป็นเนื้ออะไรเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันนะครับ ในเหรียญเศรษฐีปากน้ำโพนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไร ปืบปืบปืบโอ้โหนะครับนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นรายการอะไรโอ้โหแต่ว่าเหรียญสวยนะครับ อาจจะเป็นเนื้อทองเหลืองหรือทองทิพย์นะครับ อืมนี่ก็คือรายการที่ หกสิบหก นะครับ รายการที่ หกสิบหก อืมนะครับ เหรียญก็ถือว่าออกแบบมานะครับ ได้สวยเลยนะครับ พุทธศิลป์นะครับของเหรียญรุ่นนี้นะ รายการที่ หกสิบหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ขออภัยนะครับ เนื้อทองเหลือง พื้นลงยาสีส้มนะครับ ลงยาจีวรสีส้มนะ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเนื้อทองเหลือง นะ ก็ถือว่าสวยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ ว่าอีกกล่องหนึ่งจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน มา กล่องนี้ก็น้ำหนักพอๆกับกล่องเมื่อกี้เลยนะครับ จะเป็นรายการอะไรนะ เดี๋ยวมาชมพร้อมกัน นะครับ โอ้ยนี่เขาซีลมาถือว่าซีลมาดีมากเลยนะครับ แกะยากด้วยเนี่ย ซีลมานะครับ ค่อนข้างมิดชิด มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห อันนี้นะครับเป็นรายการที่เก้าสิบ อุ้ยเนื้ออะไรเนี่ยครับ เนื้อ อือหือ นะครับ อันนี้เนื้ออะไรเอ่ย ดูแวบๆนะครับ เหมือน จะอันนี้จะเป็นเหรียญที่ไม่ได้ลงยานะครับ รายการที่เก้าสิบนะครับผม รายการที่เก้าสิบเนี่ยจะเป็นเนื้อ อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ นี่รายการที่เก้าสิบนะครับ โอ้โห นะครับ ก็ถือว่าสวย นะครับ ไม่เลวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง นี่นะครับ เป็นเนื้อทองเหลือง เหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับ ผิวรุ้ง นี่เหรียญนี้จะไม่ลงยานะครับ เหรียญนี้ลงยา ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ เหรียญสวยเลยนะครับ เหรียญจริง นี่เดี๋ยวเรามาให้ชมกันชัดๆเนาะ นะครับ ให้ชมเหรียญกันชัดๆ อืม นะครับ บริเวณด้าน นะครับ ด้าน ซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็น พญานาคเนาะนะครับ นี่เป็นเวรรอบๆนะครับ อันนี้เป็นยกซุ้มกนกด้านบนนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์เต็มองค์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์เต็มองค์ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น หนุมาน เดี๋ยวผม ขออนุญาต นะครับให้ชมเหรียญนี้ นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองเหลือง นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะครับผม นี่ด้านหลังก็จะเป็นหนุมาน มาเดี๋ยวผมแกะให้ชมเลยดีกว่าเนาะ อยู่ในซีลอาจจะแบบดูไม่ค่อยชัด แกะให้ดูเลย นะครับ จะได้มาดูกันชัดๆ ครับ ขอสักครู่นะครับเดี๋ยวแกะ อ่ามาแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขอจับขอบๆนะครับ ป้องกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นรอยนิ้วมือ นะครับ นี่ จะซูมดูหน่อยนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับขออภัยนะครับกล้องจะไม่ค่อยโฟกัส เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับลักษณะ เหรียญนะครับ นี่ให้ชมนะครับความสวยงามนะครับรุ่นเศรษฐีปากน้ำโพนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีของเก๊มานะครับอันนี้ก็เช่าหา กันด้วยความสบายใจนะครับช่วงนี้ นี่ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานชาญสมรนะครับผม อ่านะครับหนุมาน บริเวณด้านหลังเหรียญนะครับแล้วก็จะมีบริเวณด้านล่างนะครับบริเวณด้านล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็คือจะเป็น คาราบาวนะสัญลักษณ์รูปหัวควาย นะครับ นี่นะครับถือว่า สวยงามนะครับเหรียญรุ่น เศรษฐีปากน้ำโพนะครับ ของผู้จัดสร้างแอ๊ดคาราบาวเนาะ อ่า วันนี้ก็เอามาให้รับชมกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่สวย นะครับอีกเหรียญหนึ่ง นะครับของ หลวงพ่อพัฒน์นะสายหลวงพ่อพัฒน์ นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปหาดูในกลุ่มนะครับเนาะตอนนี้ก็ถือว่าราคาก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับยังพอสามารถเก็บกันได้อยู่เนาะตอนนี้ก็ มีหาเก็บกันนะครับหลวงพ่อพัฒน์ก็มีมากมายหลายรุ่นนะก็เก็บกันตามความชอบแล้วกันนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็เอามาให้รับชมนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นเศรษฐีปากน้ำโพนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปัญญกโมแห่งวัดห้วยด้วนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับผมนิวลาดกระบังนะครับ สวัสดีครับ